สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะมาไลฟ์ในหัวข้อที่ชื่อว่า 3 เงื่อนไขกฎของความสำเร็จนะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่จะต้องทำงานอะไรบางอย่าง มันจะมีเงื่อนไขแบบเนี้ยนะฮะคอยสอดแทรกแล้วก็เป็น pattern อยู่นะครับ ยิ่งที่ว่าคุณมาสายสร้างตัวตนนะครับ มาทำการตลาดออนไลน์ มาขายของออนไลน์ หรือว่าทำโปรเจกต์หรือว่าทำอะไรก็ตามครับถ้าเกิดว่าคุณมีเป้าหมายในชีวิตของตัวเองเนี่ยเนาะสิ่งที่ผมได้ค้นพบมาเนาะแล้วก็คิดว่ามันน่าจะเป็น pattern นะฮะก็อยากจะเอามาแชร์กันในวันนี้นะครับ สวัสดีครับทุกคนนะฮะทั้งสองช่องทางเนาะผมใน XQME นะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนอยู่ในช่องของใน XQME เนาะสอนถ่ายรูปตัดวีดีโอโชว์คอนเทนต์แล้วก็เน้นสร้างตัวตนนะครับ ใครที่เข้ามาแล้วเนาะนะทักทายกันหน่อยนะครับ ทีนี้พอเราพูดถึงเรื่องของตัวนี้เองเนี่ยนะ มันจะมีความเกี่ยวข้องอ่ะโดยเฉพาะเกี่ยวกับงานขาย ผมไม่แน่ใจว่าใครชอบงานขายบ้างไหมในที่นี้นะฮะงานขายงานที่จะต้องมีการเจรจาต่อรอง หรือว่างานที่จะต้องมีการสื่อสารที่มันมีการ passive กลับมานะครับ ใครที่อยู่ในสายงานขายบ้างไหมฮะลองพิมพ์มาบอกหน่อยนะฮะ หรือว่าใครเอางี้ดีกว่าจริงๆแล้วมันไม่ต้องจำเป็นต้องงานขายกันแล้วนะมันอาจจะเป็นในเรื่องของการสร้างตัวตนในมิติใดมิติหนึ่ง การที่คุณทำคอนเทนต์สักหนึ่งคอนเทนต์เนี่ยหรือว่าคุณทำคลิปสักหนึ่งคลิปเนี่ยก็เหมือนกับคุณขายของเหมือนกันนะเพราะคุณต้องขายของให้เขาเองเนี่ยซื้อต่อการแลกกับเวลาที่เขาดูคลิปของคุณเหมือนกันนะฮะว่าคุณว่าไหมพอมองเห็นภาพไหม ทั้งสองช่องทางเลยนะใครเข้ามาขอทักทายกันหน่อยนะครับพี่สุพิญญาบอกว่าสวัสดีครับผมนะทักทายพี่สุพิญญาเนาะพี่กุลนะฮะพี่กุลสวัสดีครับนะฮะตัดต่อ Zero to Hero นะฮะแล้วคุณแป้งใช่ไหมฮะผมอ่านถูกไหม PANG ไม่แน่ใจว่าคุณแป้งหรือเปล่านะคุณแป้งสวัสดีครับคุณรัตดานะฮะคุณรัตดานะฮะแล้วก็คุณเงาะนะฮะคุณยายสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่องของใน XQME ครับประดามชวนคุยลุยได้ทุกเรื่องนะฮะสวัสดีครับนะฮะ มาทุกคนเร็ว วันนี้เดี๋ยวเราจะมาคุยในเรื่องของเงื่อนไขของความสำเร็จการว่าคุณคิดว่าวันนี้เนี่ยเราคิดว่าเงื่อนไขของความสำเร็จเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับพี่กุลพี่ต้องถามว่าพี่กุลนะครับป้าดำนะหลายๆคนที่เข้ามาเนาะมีเป้าหมายก่อนที่จะไปดูว่าเงื่อนไขของความสำเร็จนั่นเองเนี่ยเราควรจะรู้ก่อนว่าและเป้าหมายของเราเนี่ยคืออะไรก่อนนะฮะมันเป็นเหมือนการติดกระดุมเม็ดแรกก่อนว่าเมื่อเราปักธงนะฮะปักธงชงชัยไปแล้วเนี่ยนะไอสิ่งที่เราจะเดินไปหาตรงนั้นเองเนี่ยมันคือตรงไหน พอมองเห็นภาพไหม มันคือตรงไหนนะที่เราจะไปหาตรงนั้นได้นะฮะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ก็เลยเอาเรื่องของความสำเร็จมาแชร์กันเนาะนะครับซึ่งในทีเนี้ยพอก่อนที่เราจะเริ่มว่าเงื่อนไขของความสำเร็จนั้นเองเนี่ยเราควรนิยามก่อนว่าและความสำเร็จของเราเนี่ย มันคืออะไรล่ะ ลองแชร์หน่อยสิทุกคนลองแชร์กันเถอะนะความสำเร็จตรงนี้เนี่ยมันไม่จำเป็นต้อง big win ใหญ่ๆก็ได้แต่มันเป็น small win หรือว่าเป็นความสำเร็จเล็กๆประจำวันก็ได้เหมือนกัน เนาะมีหลายๆคนนะครับที่มองข้ามเรื่องของ small win หรือว่าในเรื่องของความสำเร็จเล็กๆที่เราต้องเจอมันอย่างเงี้ยอย่างเช่นวันนี้บอกว่าเรากดทำคลิปแล้ว1คลิปต่อวันอันนี้ถือว่าความสำเร็จได้ไหม ได้นะ วันนี้อยากใช้ว่าป้าดำเนาะป้าดำมาปุ๊บเนี่ยป้าดำมานะครับพี่กุลมานะครับพี่ยายมานะพี่จิตนะฮะน้องเนยนะครับน้องจินพี่จินด้วยเนาะแล้วก็พี่ท่านเปามาบอกว่าทำคลิป1คลิป1โพสเนี่ยอันนี้ก็ถือว่าเป็นความสำเร็จแล้วนะ แป๊บนึงนะทุกคนครับผมลืมกดเปลี่ยนหัวข้อแป๊บนึงนะ ชื่อหัวข้อวันนี้เราคุยเรื่องอะไรนะฮะวันนี้เราคุยเรื่องของ3เงื่อนไขนะฮะความสำเร็จนะฮะ ได้ใช้ได้ทุกสายเลยนะครับ กับทุกสายเนาะทุกสายผมเขียนผิดนะ โอเคนะฮะนี่เลยเงื่อนไขความสำเร็จกับทุกสายงานนะครับวันนี้คุณมาสายงานสร้างตัวตนมาสายงานทำคลิปวิดีโอสายงานทำคอนเทนต์สายงานขายของออนไลน์สายงาน สร้างเครือข่ายทีมนะฮะแล้วก็ต้องมาดูว่าเฮ้ยอะไรบ้างแบบนี้บ้างนะครับขอบคุณสำหรับการแชร์ด้วยนะครับผมพี่เจี๊ยบบอกว่าสวัสดีครับนะครับพี่เจี๊ยบด้วยนะฮะแล้วก็ป้าดำบอกว่าส่งของขวัญมาให้ด้วยนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ ทุกคนฮะถามนิดนึงว่าในที่นี้เองเนี่ยมีใครบ้างไหมที่ เป็นคนที่เคยขายของมาก่อนไหมฮะหรือว่าเป็นคนที่ชอบการขายไหมชอบการขายของชอบการนำเสนอชอบการแชร์ลิงก์ต่างๆนานาอย่างเงี้ยเนาะวันนี้เรามีเอางี้ดีกว่าเอาเป็นว่าเป็นคนที่ชอบบอกต่อไหมก่อนดีกว่า เป็นคนที่ชอบบอกต่อไหมอ่ะชอบบอกต่อหมายความว่าสมมติว่าวันนี้ป้าดำเองเนี่ยหรือว่าพี่จินบอกว่าพี่จินนะฮะพี่จินกำลัง พี่จินเองเนี่ยมีไปร้านคาเฟ่มาร้านหนึ่งสมมตินะสมมติว่าพี่จินมีไปร้านคาเฟ่มาร้านหนึ่งและพี่จินเนี่ยอยากจะบอกป้าดำเฮ้ยป้าดำ ร้านเนี้ยมันมุมสวยมากๆเลยนะไปถ่ายรูปดีกว่าไปทำคอนเทนต์กันดีกว่าเนาะหรือว่าพี่จินบอกว่าพี่จินจะบอกพี่ฮอตนะฮะพี่ฮอตลิชช็อปเนาะหรือว่าคุณจันยพัฒน์ใช่ไหมร้านเนี้ยสนุกมากๆเลยนะแล้วก็มีมุมมีกาแฟอร่อยๆเนาะเราจะชวนยังไงเดียเหมือนกับการที่เราแบบเป็นมาว่าเฮ้ยร้านนี้น่าไปนะ หลายๆคนก็จะตามไปใช่ไหมเพราะว่ารู้สึกว่าเฮ้ยคนนี้เขาไปมาแล้วจริงๆและเขาอยากเชิญชวนไปเหมือนกันเนาะอันเนี้ยมันก็คืออีกหนึ่งของการขายนั่นเองนะฮะคุณครูเอวาสวัสดีครับนะฮะทักทายคุณครูเอวาด้วยนะครับยินดีต้อนรับคุณครูเอวาสู่ช่องของใน Excuse Me นะครับผมนะฮะ คุณครูเอวามาสดใสเลยนะสีชมพูเลยนะครับพี่จินบอกว่าสวัสดีค่ะกำลังเรียนรู้นะฮะหาคนติดตาม 1,000 คนนะฮะตอนนี้พี่จินกี่คนแล้วเนี่ยตอนนี้นะครับแป๊บนึงนะฮะพี่จินมีผู้ติดตามโห170 คนแล้วพี่170 คนแล้วไม่เยอะไม่ได้น้อยนะ อีกนิดเดียวก็ครบ1,000 คนแล้วเนี่ยนะครับอีกนิดเดียวครบ1,000 คนแล้วนะตอนนี้170 คนใช่ไหมแค่ประมาณอีกไม่กี่ร้อยเองนะครับอีกไม่กี่ร้อยเองนะครับ ทำได้แน่นอนครับพี่จินทำได้แน่นอนนะฮะ1,000 คน1,000 คนครบแล้วก็ลุยนะฮะกดปุ่ม liveสดได้เลยนะครับนะฮะคุณครูเอวาคุณครูเอวาบอกว่าสวัสดีค่ะสวัสดีครับผมนะฮะทักทายครูเอวาด้วยนะครับผมนะใครที่สนใจเนาะเรียนรู้นะครับเรื่องของการสอนทำเงินหน้ากล้องนะฮะจ้องหน้าไลฟ์นะครับติดตามช่องครูเอวาได้เลยนะครับแล้วก็พี่อนันต์ด้วยนะปั้นช่องทำตั้งโอเคเยี่ยมมากๆเลยทุกคน อ่ะทุกคนเร็วนะครับวันนี้เองเนี่ยพอดีมีโอกาสได้ไปเจอลูกค้านะฮะเมื่อเช้านี้เนาะนะฮะพอดีไปซื้อโจ๊กนะครับไปซื้อโจ๊กมาเนาะแล้วก็สิ่งที่รู้สึกว่าอยากจะเอามาแบ่งปันในวันนี้ก็คือว่ามันเป็นเงื่อนไขอะไรบางอย่างสำหรับการที่ผมกว่าจะได้ลูกค้าคนนี้มาเนาะต้องบอกว่าอีกหนึ่งมุมเนี่ยนะฮะสวัสดีครับคุณไก่ฮะส่วนอีกหนึ่งมุมเนี่ยที่ผมมาทำช่องของการถ่ายรูปตัดวิดีโอโชว์คอนเทนต์แล้วก็เน้นการสร้างตัวตนใช่ไหมจริงๆอีกขาหนึ่งอ่ะผมก็ทำในเรื่องของโปรเจกต์ของสุขภาพเหมือนกันนะแต่ว่าเป็นอีกหนึ่งมุมที่บอกว่าเน้นในเรื่องของการช่วยให้คนผอมเนาะแล้วก็สุขภาพดีที่มีรายได้เนี่ยมามีโอกาสที่เขาได้รู้ว่าเราทำตัวนี้อยู่นะเขาจะบอกว่าเน่ ป้าเองเนี่ยไม่เก่งเรื่องนี้หรอกนะแต่ป้าเนี่ยอยากจะให้ลูกทำกับเนนะป้าเขาเลยโทรหาลูกนะลูกป้าเขาขายโจ๊กอยู่ข้างล่าง ป้าเขาขายโจ๊กอยู่ข้างล่างแล้วเขาก็โทรสั่งบอกว่า น้องกิฟต์ลงมาหาแม่หน่อยแม่อยากให้คุยกับคนนี้จังเลยอะไรเงี้ยเห็นไหมคือกำลังจะบอกว่าวันนี้พี่ส้มสวัสดีครับวันนี้เองเนี่ยคุณรู้บอกว่าตอนแรกเองเนี่ย กับคนเนี้ยผมเจอลูกค้าปฏิเสธมาค่อนข้างเยอะนะหมายถึงว่าเจอลูกค้า say no นะเจอลูกค้า say no มาเยอะมากๆเลยนะจนวันนึงเนี่ยวันนี้ผมไปซื้อโจ๊กเขาอีกครั้งหนึ่ง ผมก็เข้าไปซื้อโจ๊กบอกว่าพี่ผม คอนเซ็ปต์เดิมคอนเซ็ปต์เดิมผมจะบอกคอนเซ็ปต์เดิมคอนเซ็ปต์เดิมก็คือโจ๊กพิเศษหมูนะฮะโจ๊กพิเศษหมูแล้วก็ใส่ไข่3ฟองผมกินแบบนี้นะ โจ๊กพิเศษหมูไข่3ฟองปุ๊บแล้วเขาบอกโอ้เดี๋ยวนี้ป้านู่นนี่นั่นก็เล่าไปเรื่อยๆเนาะป้าเขามาไปเรื่อยๆผมบอกป้า แบบนี้ก็ต้องดูแลตัวเองหน่อยนะเพราะว่าอายุก็เยอะแล้วนะอย่างเงี้ยก็บอกป้าก็อยากจะ มีแบบนี้เหมือนกันนะเนี่ยสุดท้ายก็เลยบอกว่า พี่บุ๋มงั้นพี่บุ๋มลองมาเรียนรู้ผมไม่ได้เดี๋ยวผมจะแนะนำให้ได้อะไรเงี้ยพี่บุ๋มบอกแต่ว่าพี่บุ๋มเองเนี่ยพี่บุ๋มไม่ค่อยเก่งนะพี่บุ๋มเลยโทรหาลูกที่อยู่ข้างบนอ่ะเขาขายโจ๊กอยู่ข้างใต้แฟลตไงเขาเลยโทรหาลูกลูกลงมาหาข้างล่างเนาะลูกเขาก็กำลังหางานทำพอดีเนาะจังหวะมันได้เหมือนกันนะสวัสดีเพื่อนๆใน Facebook ด้วยนะครับนะใครเข้ามาแล้วฝากกดแชร์นะฝากกดแชร์แล้วก็ฝากกดหัวใจเนาะฝากคอมเมนต์ขึ้นมาหน่อยเนาะให้คอมเมนต์มาไหลๆขึ้นมานิดนึงเนาะอย่างน้อยจะได้เป็นแบบเฮ้ยไลฟ์นี้เองเนี่ยมันมีคนคอมเมนต์นะอย่างเงี้ยเขาจะได้รู้ว่าเฮ้ยไลฟ์นี้มันมีคุณภาพหน่อยนะฮะช่วยพิมพ์อะไรมาได้พิมพ์1พิมพ์2พิมพ์3อะไรมาได้เนาะให้คอมเมนต์มาไหลๆมาหน่อยนะฮะ พี่อ้อยสวัสดีครับคุณอาอ้อยสวัสดีครับผมนะฮะ พี่ไก่นะฮะพี่ไก่บอกว่าสวัสดีครับพี่ไก่นะฮะพี่ไก่สวัสดีครับยินดีต้อนรับพี่ไก่ด้วยนะฮะพี่ไก่เนาะนะฮะใครสนใจเนาะเรื่องของการสื่อสารรูปแบบต่างๆเนาะนะฮะเสื้อผ้าผู้หญิงนะชุดชั้นในติดตามช่องพี่ไก่ได้เลยนะครับผมนะฮะ คุณ MT สั้นนะแล้วก็คุณแจนพี่ส้มนะป้าดำชวนคุยเนาะนั่นแหละจัดไป มีคนอยู่นะใช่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 มีคนอยู่นะฮะ ทุกคนครับต่อนิดนึงเนาะแล้วก็อีกเรื่องนึงที่อยากจะแชร์บอกว่าหลังจากที่ผมโดนปฏิเสธมาค่อนข้างเยอะนะก็มีอยู่วันหนึ่งนะฮะเขาก็เลยบอกว่าโอเค พี่อยากจะให้น้องคนนี้มาทำงานกับเนจังเลยพอดีน้องอ่ะเขาหางานทำอยู่นะฮะพอน้องเขาหางานทำอยู่เสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็เลยโทรหาลูกเขามาแล้วก็บอกว่ามาฟังมาให้พี่เนเขาสอนงานตรงนี้หน่อยว่าเราชอบงานแบบนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ยก็เลยเล่าไปเนาะแล้วตอนนี้ก็โอเคเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวพี่เนจะนัดอีกทีนึงนะก็เขาบอกว่าเดี๋ยวขอเรียนรู้เพิ่มเติมนะครับอย่างนี้เลยเนาะก็สรุปว่าเราก็สามารถเรียนรู้กับงานของคนอื่นได้คนอื่นก็สามารถมาเรียนรู้กับงานของเราได้เหมือนกันเนาะนะครับแค่ให้รู้สึกว่ามันมีประโยชน์กับเขาแล้วเขาจะได้รับอะไรบ้างเนาะมันเหมือนกับการเดียวกับการทำคอนเทนต์เลยเนาะแต่วันนี้เรามาคุยเรื่องของเงื่อนไขเนาะนะสามเงื่อนไขของความสำเร็จก็คือ สิ่งแรกที่ผมอยากจะบอกว่าสิ่งแรกเลยก็คือว่าการโดนปฏิเสธนะการโดนปฏิเสธมันคือเรื่องปกติของนักขายนะครับ ในมุมของผมนะอันนี้คือในมุมของผมนะ การโดนปฏิเสธมันคือเรื่องปกติของนักขายหรือว่าเป็นเงื่อนไขปกติพื้นฐานที่นักขายอาจจะต้องเคยเจอมาก่อนเนาะบางคนบอกว่าเราขายสัก100คนสมมตินะมีเราขายสัก100คนอย่างนี้ใช่ไหมมีคนสนใจ มีคนสนใจสัก30คน คนสนใจสัก30คนแต่มีคนตัดสินใจซื้อเองเนี่ยประมาณแค่10คนอะไรเงี้ยทุกคนเห็นไหมมันจะมีในเรื่องของ ถ้าเกิดว่าคุณพี่แตงโมสวัสดีครับพี่แตงโมนะครับแม่แป๊วนะแม่แป๊วสวัสดีครับผมทักทายแม่แป๊วด้วยนะครับนะฮะแม่แป๊วมาแล้วนะฮะ วันนี้เราคุยเรื่องอะไรกันฮะวันนี้เราคุยเรื่องของ3เงื่อนไขนะครับความสำเร็จทุกสายงานนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการสร้างตัวตนนะฮะสร้างตัวตนการขายของออนไลน์นะหรือว่าการทำอะไรก็ตามที่คุณเนี่ยมีความฝันไว้แต่ก่อนที่จะถึงตรงนี้นะฮะอย่างที่บอกไปว่าให้เรากลับมาคิดทบทวนกันว่าและความสำเร็จที่เราตั้งเลยคาดหวังไว้เนี่ยมันคืออะไรถ้าเราไม่ได้นิยามความสำเร็จของเราว่ามันคืออะไรการที่จะไม่การใช้3เงื่อนไขเนี้ยจะไม่มีประโยชน์กับคุณทันทีนะครับสวัสดีครับคุณแตงนะคุณฮาโลสวัสดีครับส่งหัวใจมาให้ด้วยนะเอ้ยไม่ใช่ส่งดอกกุหลาบมาให้ด้วยขอบคุณมากเลยนะฮะ โอเคทุกคนครับ ข้อแรกเนาะทุกคนนะฮะข้อแรกก็คือเรื่องของการโดนปฏิเสธนะครับการโดนปฏิเสธคือเรื่องปกตินะครับเรื่องปกติคำว่าโดนปฏิเสธในที่นี้มันไม่ใช่ว่าจะไม่เอาสินค้าสมมติว่าวันนี้เองเนี่ยพี่แตงโมขายสมมติว่าพี่แตงโมขายของใช่ไหมขายพวกอาหารเสริมเงี้ยป้าดำขายอาหารเสริมไปอย่างงี้นะหรือว่าพี่ส้มพี่ส้มนะคุณครูเอวานะครับแม่แป๊วอย่างเงี้ยนะพี่บุญส่งขายของไปและทุกคนก็ไปหาลูกค้าหรือว่าเนี้ยทุกคนไปเปิดร้านในช็อปในห้างคนที่เดินมา100คนเนี่ยเดินผ่านร้านเราเนี่ยไปเนี่ย มันมีแน่นอนว่า100คนเนี้ยเขาอาจจะมีคนที่ชอบและมีคนที่ไม่ชอบเหมือนกับที่เรามา liveสดเลยทุกคนแบบเนี้ยเหมือนที่เรามา liveสดแบบนี้เลยวันเนี้ยเรามา liveสดพี่แตงโมมา liveสดป้าดำมา liveสดแม่แป๊วมา liveสดเนาะพี่ส้มมา liveสดแบบเนี้ยมันก็จะมีทั้งคนที่ชอบและไม่ชอบเนื้อหาในที่เรากำลังพูดอยู่บางทีวันนี้เนื้อหาไม่ใช่วันถัดไปเขามาเจอรอบใหม่เขาอาจจะเจอเนื้อหาที่ใช่ก็ได้เนาะนะครับแต่บางคนรู้สึกว่าชอบรู้สึกว่าใช่จากการที่เขาเนี่ยได้เห็นหน้าคนพูดคนจัดตั้งแต่แรกแล้วก็มีเหมือนกันหรือบางคนเนี่ยเขารู้สึกว่าใช่ตั้งแต่เขาไปติดตามในช่องแล้วเขาก็มาเจอตัวใน liveสดแบบเนี้ยก็มีเหมือนกันเนาะนะครับ แม่แป๊วบอกว่าคิดถึงมากๆเลยนะลูกนะฮะคิดถึงคุณครูมากเลยนะครับนะแม่แป๊วทุกคนนะฮะแม่แป๊วเขาเป็นอินฟลูเอนเซอร์นะฮะเขาเป็นอินฟลูเอนเซอร์สายแดนเซอร์นะครับทุกคนนะใครอยากจะมีรอยยิ้มกลับไปนะมีรอยยิ้มกลับไปเนี่ยลองไปดูติดตามช่องแม่แป๊วได้เลยเนาะแม่แป๊วเขาจะเปิดคลิปมาปุ๊บก็มีเต้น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 รัวๆเลยนะครับพี่ส้มขอบคุณมากๆเลยครับพี่นะพี่ส้มพิมพ์รัวๆมาให้เลยนะฮะขอบคุณมากๆเลยนะครับ ระหว่างนี้ทุกคนฮะระหว่างนี้ถ้าเรามีกดแชร์กดได้นะฮะกดแชร์กดได้นะครับช่วยๆกันเนาะนะครับช่วยๆกันนะฮะ โอเคทุกคนนะฮะข้อที่1ผ่านไปแล้วเนาะเงื่อนไขแรกก็คือเรื่องของการถูกปฏิเสธนะครับผมนะถูกปฏิเสธไปนะครับอ่ะมาต่อเร็วทุกคนเร็วทุกคนคิดว่ามี <coughs> ทุกคนว่าคิดว่าเงื่อนไขของความสำเร็จมีอะไรอีกบ้างลองพิมพ์มาหน่อยเลยนะฮะ ลองแชร์มาในมุมมองของตัวเองก็ได้นะว่าตัวเองเนี่ยคิดว่าการที่คุณเองเนี่ยสามารถจะก้าวผ่านไปถึงจุดที่เรียกว่าความสำเร็จได้อะเราเองเนี่ยคุณเองเนี่ยมีจุดไหนบ้างที่คิดว่ามันเป็นเงื่อนไขสำหรับตัวคุณเองเนาะนะครับที่มันเป็นสามารถถ้าเกิดคุณผ่านตรงนี้มาได้เนี่ยมันก็จะฉลุยไปเลยได้เลยทันทีนะครับบางคนนะฮะมีเงื่อนไขคือในเรื่องของความกลัว ข้อนี้คือจริงๆมันบอกว่าสามเงื่อนไขใช่ไหมจริงๆมันมีมากกว่า3เงื่อนไขเนาะอันนี้ผมแถมให้เยอะๆเลยนะฮะ ข้อที่2คือเรื่องของความกลัว วันนี้บางคนบอกว่าไม่กล้าไลฟ์สดใช่ไหมไม่กล้าไลฟ์สดไม่กล้าขายถูกไหมไม่กล้าไลฟ์สดไม่กล้าเปิดปากขายไม่กล้าพูดถึงสินค้าหรือบริการของตัวเองอย่างเงี้ยสมมติว่าวันนี้เนี่ยพี่แตงโมพี่แตงโมนะครับป้าดำนะฮะคุณครูเอวาพี่ส้มแม่แป๊วนะครับพี่บุญส่งนะคุณมูมูทุกคนเลยเนี่ยมีสินค้าเป็นของตัวเอง มีสินค้าเป็นของตัวเองเราอยากจะขายของจังเลยอ่ะเราอยากจะขายของจังเลยอ่ะแต่เราไม่กล้าเปิดปากเลยอ่ะเหมือนกับว่าเราเองเนี่ยให้นึกภาพว่าวันนี้เราอยู่ที่ตลาดใช่ไหม เราอยู่ที่ตลาดในขณะที่ระหว่างที่ตลาดนัดเนี่ยคนก็เดินขวักไขว่ไปมาเยอะมากๆเลยใช่ไหมขวักไขว่ไปมาตลาดนัดเยอะมากๆเลยเนาะมีร้านของป้าดำนะฮะมีร้านของป้าดำมีร้านของพี่ส้มนะฮะมีร้านของพี่นิดนะครับมีร้านของคุณครูเอวาด้วยนะครับแล้วก็มีร้านของพี่แม่แป๊วมีร้านของพี่บุญส่งมีของพี่แตงโมทุกคนเนี่ยเปิดเป็นช่องคูหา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 แบบนี้ทุกคนเปิดร้านหมดเลยนะครับแต่มีอยู่บางร้านนะมีอยู่บางร้านก็ปิดร้านไปหมายถึงว่าปิดหน้าร้านอ่ะแต่ว่าตัวเองเนี่ยยังอยู่ข้างในร้านนะปิดหน้าร้านไปแต่ตัวยังอยู่ในร้านบางร้านก็เปิดหน้าร้านอะไรเงี้ยมันก็เหมือนว่าวันนี้เราไม่ได้เปิดปากพูดมันก็เหมือนประมาณว่าเราไม่เคยขายของเราไม่กล้าขายของบางคนบอกว่าไม่กล้าขายของอะไรเงี้ยนะครับ ก็เหมือนว่าเราไม่ได้เปิดร้านนั่นเองเนาะนะฮะกฎข้อนี้ก็เลยบอกว่าเงื่อนไขนี้ก็เลยบอกว่าถ้าวันนี้เนี่ยเราอยากจะสำเร็จเนาะคำว่าขายของในที่นี้เองเนี่ยมันไม่ใช่ว่าต้องขายของ ไม่ใช่ว่าต้องขายของ อันนี้อย่างเดียวนะไม่ใช่นะมันหมายความว่าคำว่าขายในที่นี้มันหมายความว่าคุณจะนำเสนออะไรก็ตามมันคือเป็นการขายเหมือนกันเนาะอย่างเช่นวันนี้ คุณแป้นใช่ไหมผมอ่านถูกไหมคุณ PEAN ไม่แน่ใจว่าอ่านว่านะคุณ พึ่งหรือเปล่าฮะคุณพึ่งหรือเปล่าครับ PEAN ฮะสระอือปะผมไม่แน่ใจเนาะนะครับฝากพิมพ์ภาษาไทยให้นิดนึงได้ไหมครับกลัวอ่านผิดเลยมากๆเลยฮะคุณครูนิดนะบอกว่าสุขภาพความงามสมมติว่าคุณพี่นิดเนาะ พี่นิดบอกว่าจะขายวิตามินอาจจะขายโปรตีนสมมติจะขายโปรตีนใช่ไหมขายโปรตีนขายผักอัดเม็ดสมมติอาหารเสริมใช่ไหมขายบอดี้คีย์เงี้ยสายขายฟิตมิลอย่างเงี้ยใช่ไหมสมมตินะ แต่วันนี้เองเนี่ยเราไม่เคยขายใช่ไหมไม่กล้าขายไม่กล้าชวนคนไม่กล้าอะไรอย่างเงี้ยเนาะมันก็เลยทำให้เราเนี่ยสูญเสียโอกาสตรงนั้นได้เนาะนะครับก็เลยเป็นอีกหนึ่งเงื่อนไขที่ว่าทุกคนเนี่ยอาจจะต้องเจอเหมือนกันเนาะหรือบางคนบอกว่า ทุกคนครับฝากเช็คกันหน่อยได้ไหมว่าเน็ตสะดุดหรือเปล่าเนาะนะทุกคนครับฝากเช็คให้นิดนึงได้ไหมฮะป้าดำพิมพ์มาบอกว่าเหมือนเน็ตกระตุกกระตุกนะฮะทุกคนครับใครภาพชัดเสียงชัดฝากพิมพ์999หน่อยได้ไหมฮะภาพชัดเสียงชัดฝากพิมพ์999หน่อยได้ไหมฮะลองแชร์นิดนึงเนาะนะครับแต่ว่าเห็นของพี่ส้มพิมพ์มาเรื่อยๆเลยนะ โอ้พี่นิดบอกว่า999นะแสดงว่าภาพชัดเสียงชัดป้าดำลองออกจากห้องแล้วลองเข้าใหม่อีกทีนึงก็ได้นะครับ โอเคทุกคนครับเดี๋ยวไปต่อเนาะนะฮะแสดงว่าภาพชัดแล้วล่ะนะฮะตอนนี้เองนะครับมีทั้ง2ช่องเลยนะครับทุกคนครับผมกำลัง liveสดอยู่2ช่องเลยก็คือในช่อง TikTok เองแล้วก็ในช่องของ Facebook Page เองเนาะนะฮะชื่อช่องคือชื่อเดียวกันนะคือชื่อว่าใน XQME นะสอนถ่ายรูปตัดวิดีโอโชว์คอนเทนต์แล้วก็เน้นสร้างตัวตนนะครับทีนี้เองเนี่ยพอเราพูดถึงในเรื่องของการสร้างตัวตนเนี่ยนะครับมันไม่ใช่ว่าเรามาพูดแค่หน้ากล้องจ้องหน้าร้านอย่างเดียวนะแต่มิติของการสร้างตัวตนเนี่ยมันมีหลายมิตินะครับน้องจอยนะน้องจอยสวัสดีครับนะทักทายน้องจอยด้วยนะครับผมนะ น้องจอยนะกูรูนะกูรูเรื่องผิวหน้านะใครสนใจอยากจะเรียนรู้เรื่องผิวหน้านะ ไปติดตามช่องน้องจอยได้เลยนะน้องจอยเป็นอีกหนึ่งคนที่สาวสวยแล้วก็เก่งมากด้วยนะครับคนนี้นะฮะผมติดตามมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะคนนี้ คือ น้องตอบได้หมดเลยอะเรื่องผิวพรรณผิวนงผิวหน้าตอบได้หมดเลยอะทุกคนนะไปติดตามดูเพิ่มเติมได้นะฮะ สวัสดีครับพี่เนครับไม่ได้เข้ามานานเลยไม่เป็นไรเนาะเอาเป็นสะดวกเนาะสะดวกก็เข้ามานะครับสะดวกก็เข้ามาเนาะแล้วก็มีโอกาสก็ได้เจอกันนะครับ ของน้องจอยจะทำเรื่องผิวหน้านะใครอยากจะปรึกษาผิวหน้าไปหาน้องจอยได้เลยเนาะนะครับคุณแตงโมนะสวัสดีครับคุณแตงโมนะฮะทุกคนเร็วเรากำลังคุยเรื่องนี้กันอยู่ฮะเรากำลังคุยเรื่องของเงื่อนไข ของความสำเร็จทุกสายงานกันอยู่เมื่อกี้บอกไปแล้วว่าในลักษณะของการเงื่อนไขแรกก็คือเรื่องของการถูกปฏิเสธ น้องจอยเคยเจอปฏิเสธบ้างไหมถามน้องจอยดีกว่าเพราะน้องจอยเป็นแม่ค้านะฮะแล้วน้องจอยเป็นคนที่ขายพวกสกินแคร์พวกนี้ด้วยเคยโดนปฏิเสธบ้างไหมนะฮะใครเคยโดนปฏิเสธใครเคยโดนปฏิเสธจากการขายบ้างลองพิมพ์มาบอกหน่อยเร็วนะครับ ขอบคุณหัวใจด้วยนะครับผมนะหัวใจมารัวๆเลยนะฮะ แล้วก็เมื่อกี้คือเรื่องของความกล้าใช่ไหมเรื่องของความกล้าเรื่องของความกลัวไม่เคยเปิดร้านถ้าเกิดว่าไม่เคยพูดเรื่องของการขายก็แปลว่าไม่เคยเปิดร้านเลยนั่นเองนะครับเคยเหมือนกันใช่ไหมฮะมันเลยเป็นเรื่องของการเป็นเรื่องของปกติเนาะนะครับทีนี้มันมีกฎอีกหนึ่งข้อเนาะมีเงื่อนไขอีกข้อหนึ่งคือบอกว่าแล้วในระหว่างที่เราโดนปฏิเสธเยอะๆเนี่ยโดนเซโน โดนปฏิเสธโดนมาเยอะๆเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นในเรื่องของกฎค่าเฉลี่ยด้วยนะ เรื่องของกฎค่าเฉลี่ยด้วยนะใครเคยเจอทฤษฎีนี้บ้างว่าวันนี้สมมติว่าเราขายสัก10คน อาจจะมีคนสนใจเราแค่1คนก็ได้ พอเห็นภาพไหมคือมันเป็นลักษณะมันอยากจะให้มองว่าไม่ใช่ว่างานขายอย่างเดียวนะมันเป็นในเรื่องของการขายไอเดียด้วยนะการขายไอเดียการขายคอนเซปต์การขายคอนเทนต์ด้วยนะอย่างเช่นวันนี้เรามาขายคอนเทนต์จากการ liveสดใช่ไหมเรามาขายคอนเทนต์จากการทำคลิปวิดีโอเราจะมาขายคอนเทนต์จากการนำเสนออย่างเงี้ยอาจจะมี100คนที่เห็นคลิปเราอาจจะมี100คนเนี่ยที่เห็นคลิปเราแต่ประมาณ70คนเนี่ยที่แค่รับรู้ว่าเราขายอะไรแต่อีก30อีก2อีก20คนที่เหลือเนี่ยคือรู้สึกว่าชอบแล้วแต่10คนสุดท้ายคือตัดสินใจซื้อแบบเนี้ย แบบเนี้ยเหมือนช่องของน้องจอยเองเนี่ยพี่เนเข้าใจเลยว่าอย่างของน้องจอยอ่ะคือจะมีการแบบสอนแล้วก็ให้คำแนะนำให้คำปรึกษาเรื่องผิวอ่ะทุกๆวันแล้วทุกแต่ก่อนตอนนั้นจะเห็นทุกๆบ่ายนะช่วงบ่ายตอนนั้นเองนะแต่เดี๋ยวนี้พี่เนไม่ค่อยได้เข้ามาช่วงนี้แล้วก็เลยไม่ค่อยได้เห็นเท่าไหร่เนาะ นั่นแหละนะครับ โอเคไหมทุกคนครับระหว่างนี้เนาะระหว่างนี้ทุกคนพิมพ์มาได้เนาะนะครับว่าคุณเจออะไรมาบ้างเนาะเงื่อนไขของคุณมีอะไรบ้างเมื่อกี้บอกแล้วเนาะเรื่องของอารมณ์พิเศษเรื่องของความกลัวความกล้าใช่ไหมเรื่องของค่าเฉลี่ยนะค่าเฉลี่ยคุณทำมากพอหรือเปล่าวันนี้ถ้าเราจะหาทีมโดยเฉพาะคนที่เป็นเหมือนลักษณะของเป็นแม่ทีมพ่อทีมลูกทีมหาเครือข่ายพวกนี้เนาะมันจะมีเงื่อนไขของคนที่เขาทำธุรกิจแบบนี้บอกว่า วันนี้คุณได้ทำมากพอแล้วหรือยังค่าเฉลี่ยมันทำงานแล้วหรือยัง วันนี้ค่าเฉลี่ยมันทำงานหรือยังบางคนบอกว่า ทักคนไปนะถือว่าทักคนหาคนเนี่ยประมาณ100กว่าคนละ มีคนเนี่ยสนใจประมาณแค่10คนเท่านั้นเองมันคือค่าเฉลี่ยนั่นเองเนาะมันคือเพชรในทรายอ่ะเข้าใจไหมคุณต้องหาเพชรในทรายให้ได้คำว่าเพชรในที่นี้มันหมายความว่าอะไรมันหมายความว่ามันเป็นเหมือนคนที่เป็นลูกค้าประจำของเราหรือคนที่จะมารับช่วงต่อมาลุยธุรกิจของเราเหมือนกันเนาะนะครับ โอเคพี่ส้มบอกว่าสวัสดีครับขอบคุณสำหรับการแชร์ด้วยนะครับผมนะขอบคุณสำหรับการแชร์ด้วยเนาะตอนนี้ 9:01 น.แล้วทุกคนครับผมมีเวลาเหลืออีกประมาณ15นาทีเนาะเดี๋ยวก็ต้องเตรียมตัวลงไลฟ์แล้วล่ะนะครับ ใครมีคำถามเพิ่มเติมถามได้เลยนะฮะระหว่างนี้เนาะนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตประชาสัมพันธ์นิดนึงได้ไหมครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีกิจกรรมขึ้นมาอีก2กิจกรรมเร็วๆนี้นะฮะซึ่ง กิจกรรมแรกเนาะผมไม่แน่ใจว่าใครที่รู้จักคุณโรเบิร์ตคิโยซากิบ้างไหม มีใครชอบอ่านหนังสือของคุณโรเบิร์ตคิโยซากิบ้างไหมฮะคุณโรเบิร์ตคิโยซากิที่เขาเขียนหนังสือเรื่องของพ่อรวยสอนลูกครับ <coughs> เดี๋ยววันที่26 27เนี่ยครับ26 27คือวันเสาร์อาทิตย์สิ้นเดือนเนี้ยเดี๋ยวจะมีคลาสเรียนเนาะนะฮะคลาสเรียนเป็นเกมกระแสเงินสดเนาะโดยสอนโดยพี่บอสฐานวัฒน์นะคนที่พี่บอสเนี่ยเขาไปบินไปเรียนกับคุณโรเบิร์ตคิโยซากิมาแล้วเนาะแล้วเขาก็เอามาสอนเนาะแล้วก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ได้เรียนรู้แล้วก็เป็นกูรูแล้วก็เป็นในเรื่องของ เคยล้มเหลวมาแล้วแล้วก็เคยประสบความสำเร็จมาแล้วจากการทำเรื่องของการเงินการลงทุนเนาะสิ่งที่ได้เรียนรู้ในวันที่26 27เนี้ยนะครับผมก็ไปเรียนเหมือนกันนะก็เลยมาประชาสัมพันธ์เผื่อใครสนใจด้วยนะ นั่นแหละนะฮะ ก็เป็นเกมกระแสเงินสดเนาะใครที่สนใจมาเรียนด้วยกันเนี่ยก็คือช่วงวันเสาร์อาทิตย์เนาะวันเสาร์ที่26 27เนาะแล้วก็ไปเรียนว่าเฮ้ยเกมเนี้ยเขาจะให้ในเรื่องของแง่มุมแง่คิดเนาะแล้วก็วิธีคิดต่างๆเรื่องของการหาเงินหารายได้เขาเอาชีวิตจริงของคนเนี่ยมาใส่ในเกมเลยนะครับ เอาชีวิตจริงของคนเนี่ยมาใส่ในเกมเลยไม่ว่าคุณจะเป็นในเรื่องของการตกงาน คุณมีหนี้มีสินคุณอยากจะลงทุนอยากจะซื้อบิตอยากจะซื้อ หุ้นอยากจะหาอสังหาอยากจะหาสินทรัพย์เพื่อมาทำกำไรเพื่อมาทำ passive income ก็มาลองเรียนรู้แล้วก็มาล้มจริงเจ็บจริงในเกมก่อนที่จะไปล้มจริงเจ็บจริงในชีวิตจริงนะครับ พ่อรวยสอนลูกใช่ฮะโรเบิร์ตคิโยซากิใช่เลยครับผมเสาร์อาทิตย์ที่26 27นี้ใช่ครับพี่ส้มในขออนุญาตปักหมุดนิดนึงนะพี่ ใช่เลยครับ ก็มันจะมีค่าบัตรเนาะนะครับประมาณ 2,500 บาทเนาะ2วันเลยเนาะสำหรับวันเสาร์และวันอาทิตย์เนาะนะครับแล้วก็ไปเรียนด้วยกันเมื่อซีซั่นที่ผ่านมาเนี่ยมีคนเรียนประมาณแบบเกือบ 30-40 คนเลยนะหลายโต๊ะเลยอะวางหลายโต๊ะเลยอะนะครับแล้วก็เล่นเกมมันคล้ายๆเป็นบอร์ดเกมนั่นแหละ มันคล้ายๆเป็นบอร์ดเกมนั่นแหละนะครับแล้วก็โยนเข้าไปแล้วโยนลูกเต๋าแล้วจะเดิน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 เงี้ยเนาะแล้วในแต่ละคนเนี่ยจะได้รับบัตรเป็นอาชีพ อาชีพนักบิน อาชีพทนายความ อาชีพคุณหมอคุณแม่บ้านนะฮะคนขับรถเงี้ยแต่ละคนก็จะมีฐานเงินเดือนที่ไม่เท่ากัน แล้วก็ในขณะที่มีฐานเงินเดือนที่ไม่เท่ากันเนี่ยจะมีรายจ่ายมีหนี้สินเนี่ยที่แตกต่างกันไปด้วย แต่เป้าหมายของเกมนี้คือว่าถ้าคุณสามารถมีสินทรัพย์นะมีรายได้จากสินทรัพย์ที่มากกว่ารายจ่ายได้ในต่อเดือนได้เท่ากับว่าคุณเองเนี่ยสามารถออกจากสนามแข่งหนูได้นะครับสนามแข่งหนูในที่นี้คือการออกจากเงื่อนไขของคนที่เป็นการทำงานแบบ active income นั่นเองเนาะคุณจะมี passive income ได้เนาะก็มาเรียนรู้จากในชีวิตจริงในชีวิตในเกมแบบนี้มาทำปรับใช้ในชีวิตจริงได้เหมือนกันนะครับ คุณทูสมายสวัสดีครับนะคุณทูสมายสวัสดีครับนะฮะ โอเค ทุกคนครับ ตอนนี้นะฮะ9:04แล้วเนาะเดี๋ยวผมต้องเตรียมตัวลงแล้วนะครับมีคำถามเพิ่มเติมไหมนะครับ ก็วันนี้อาจจะมาสั้นๆเนาะนะครับคุณปุ้มปุ้ยนะสวัสดีครับผมคุณปุ้มปุ้ยที่ไม่ใช่ปลากระป๋องใช่ไหมฮะแล้วเป็นอะไรเอ่ยนะฮะถ้าไม่ใช่ปลากระป๋องแล้วเป็นอะไรเอ่ยนะครับ อ่ะโอเคครับทุกคนครับยังไงก็ฝากประชาสัมพันธ์ด้วยเนาะแล้วก็ผมลืมบอกไป วันพฤหัส วันพรุ่งนี้นะทุกคน วันพฤหัสพรุ่งนี้นะครับประมาณ1 ทุ่มครึ่งนะครับ ใครที่สนใจเรียนอบรมเรื่องของสุขภาพเนาะเรื่องของการนะเขาบอกว่าเพิ่มความมั่นใจนะฮะลดน้ำหนักได้จากการเผาผลาญนะจากการเผาผลาญไขมัน จากการเผาผลาญร่างกายระบบเผาผลาญร่างกายเนี่ยก็ไปเรียนรู้ได้1 ทุ่มครึ่งผมมีโควต้าให้อยู่เนาะใครสนใจก็ทักมาได้เลย เดี๋ยวผมส่งลิงก์ให้ไปเรียนฟรีนะครับเรียนผ่านมือถือนั่นแหละนะครับผ่านซูมนั่นแหละนะครับ อ่ะโอเคทุกคนครับมีคำถามเพิ่มเติมไหมเนาะอย่างนั้นก็ฝากไว้นิดนึงว่าสิ่งที่คุณจะต้องเจอในเรื่องของความสำเร็จทุกๆสายงานเลย การสร้างตัวตน การขายของออนไลน์ การขายงาน การสมัครงาน สิ่งที่คุณอาจจะต้องเจอคือ 1 คือเรื่องของการปฏิเสธใช่ไหมฮะ2คือเรื่องของการอะไรฮะของความกลัวความกล้าใช่ไหมครับ3คือในเรื่องของกฎค่าเฉลี่ย สิ่งเหล่านี้ครับมันเป็นเงื่อนไขว่าถ้าวันนี้เองเนี่ยคุณทำแล้วเนี่ยคุณจะเจอในแง่มุมเนี้ยเยอะแน่นอนนะครับ ก็พยายามยืนระยะไว้ให้นานที่สุดนะครับ แล้วก็ทำความเข้าใจกับเงื่อนไขเหล่านี้ว่าคุณจะต้องไปถึงจุดเป้าหมายได้ยังไงบ้างนะครับ แล้วจะได้ไม่ต้องท้อแท้เลยว่าล้มเลิกไปนะครับ โอเคเอาละทุกคนครับเดี๋ยวผมต้องขอตัวลงไลฟ์ก่อนเนาะนะฮะตอนนี้9:06 นาทีแล้วเนาะเดี๋ยวต้องไปอ่านหนังสือต่อนะแล้วก็เดี๋ยววันนี้มีนัดลูกค้านะมีนัดลูกค้านะฮะประมาณบ่ายโมงกว่าเนาะนะครับแล้วช่วงเย็นเดี๋ยวไปออกกำลังกายแล้วก็ช่วงค่ำมีเรียนต่ออีกเหมือนกันเนาะใครสนใจเรียนเรื่องสุขภาพเนาะผมจะมีอบรมทุกๆสัปดาห์ทุกๆวันพฤหัสเลยใครสนใจอยากเรียนรู้เรื่องเหล่านี้ก็ทัก inbox มาหาผมได้เดี๋ยวผมจะแชร์ให้นะครับเอาละนะครับขอบคุณมากๆเลยครับขอบคุณมากๆแล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ ขอบคุณพี่แตงโมนะขอบคุณพี่แตงโมขอบคุณป้าดำขอบคุณพี่ส้มขอบคุณพี่ปุ้ยนะฮะแล้วก็ขอบคุณแม่แป๊วด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเจอกันในวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ